มื้อนี้ว่าสิมาเอาเผือกอยู่ในกล่องโฟมล่ะพี่น้อง คือมัน มันหัวโตแล้วนะคะ แล้วก็ที่แรกว่าจะเอาเขาไว้นานๆหน่อยเพื่อที่จะอยากรู้ว่าเขาจะมีดอกหรือเปล่าอะนะคะ ทีนี้ก็เลยมันมันไม่มีดอกแล้วค่ะ เพราะว่าพอปล่อยมา มันก็ยังขึ้นใบอย่างนี้อีก เราก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยว่าจะมาเอาไปทำขนมดีกว่า เพราะว่ามัน มันมันก็เป็นปีแหละพี่น้อง นี่นิ้งปลูกมาอยู่ในอั่นกล่องโฟมเนี่ยนะคะ ก็เป็นปีแล้วนะ แล้วมันก็มีต้นเล็กๆที่เราจะรอปลูกได้อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าเรามาเก็บกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง จะลองดึงเบิ่งได้นี่ว่าจะดึงได้บ่เนี่ยอืมหัวมันก็บ่ลงหลายตัวนี้พี่น้อง แหมนึกว่า นึกว่าเราจะได้แบบเยอะๆหัว หัวก็ไม่โตเลยนะคะ นี่ค่ะ มันมันก็จะมี อ๋อ มันไม่ลง มันบ่เลิกมากพอ มันก็จะได้หนึ่งก็จะได้อันนี้นะคะนี่ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เอาจะเอาเก็บไว้ปลูกต่ออีกนะคะ ตัว ตัวหน่อเล็กๆของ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 มันเนี่ยนะ แต่ตรงนี้นะนิ้งมากนะคะ เวลาเอาไปหนึ่งเนี่ยหนึ่งแซ่บนะคะ พี่น้อง ผมจะชอบมากเลย ก็เดี๋ยว จะดู <laughs> มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะหัวใหญ่ไหม ก็หัวไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในกล่องโฟมนะพี่น้อง แต่ถ้าอยู่ในกระถางลึกๆนะมันมัน มันเคยต้นโตกว่านี้นะคะปึ๊บเดี๋ยวตัดก่อนดีกว่า จะได้เอาออกมาง่ายๆหน่อยนะคะตัวนี้น่าจะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะหัวใหญ่นะคะหนูจะต้องไปหาแนวมาขุดก่อน มาแล้วเรามาลุ้นกัน หาแนวขุดก็บ่เห็นพี่น้อง มีดก็บ่เห็น โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ น่าจะหัวโตนะ อืม อืบ โอ้ มันจะมีไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเยอะค่ะ หัวเล็กๆเนี่ย หัวเล็กๆอะเยอะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเอาไว้ปลูกต่อนะคะ เนาะ เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า อืม โอ้ บอลงปันไดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณเนี้ย อยู่ในกล่องโฟมนี้นะคะ โอ้ พี่น้อง ต้องขุดอีกเยอะค่ะ คงต้องใช้เวลาอีกเยอะ เดี๋ยวจะอัดเป็นคลิปไปให้ดูดีกว่า ว่าเราจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวใหญ่ประมาณนี้นะคะ อืม เป็นตัวอย่าง แบบนี้แซ่บเด้อพี่น้อง มักกินแบบนี้นะคะ ไอ้เล็กๆอย่างนี้เราก็จะเอาไว้เก็บไว้ ไว้ปลูกต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะ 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 มีเยอะเลยแหละ เดี๋ยว อืม ลุ้นว่าจะหัวไง แต่มันแตกแขนงนะคะ มันเป็นแขนงออกมาอย่างนี้นะคะ อืม เดี๋ยวจะเอาให้ดู แขนงเยอะเลยแหละ โอเคค่ะ